เริ่มนะคะ ทำด้ายเป็นปม โซ่1โซ่2โซ่3โซ่4โซ่5โซ่6แล้วก็ทำวงกลมโซ่1นะคะ ทำวงกลมโซ่1ดึงด้ายผ่าน ทำให้เป็นวงกลม ได้วงกลมเล็กๆโซ่1 2 3 4ขึ้นแถวที่1นะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะทำกลีบ ทั้งหมด6กลีบ ปลด2ปลด2เหลือในเข็ม2พันหัวเข็มอีก2ครั้ง ทิ่มลงไปที่เดิม ปลด2ปลด2เหลือในห่วง3ปลดหมดนะคะได้1กลีบ3หลัก3ขานะคะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในวงกลมเดิม ปลด2ปลด2เหลือ2พันหัวเข็ม2ครั้ง ดึงผ่านปลด2ปลด2ตอนนี้จะเหลือในเข็ม3นะคะ พันหัวเข็มอีก1ครั้งเพราะเพิ่งได้แค่2หลัก ในแต่ละกลีบต้องได้3หลัก ปลด2คราวนี้เหลือในนี้4ห่วง ดึงผ่านค่ะ ดึงผ่าน เราได้2กลีบแล้วนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง เก็บปลายด้ายไปด้วยนะคะ ปลด1ปลด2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 เห็นไหมคะเหลือ4ห่วง ดึงด้าย รวบเลยค่ะ1 2 3 4 5หัวเข็ม2ครั้งเริ่มทำกลีบที่5ปลด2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 จะเหลือในเข็ม3 1นะคะ นับนะคะ1 2 3 4โซ่ที่4ทิ่มลงไปเลยค่ะ ดึงด้ายผ่าน แล้วก็ดึงด้ายผ่านเพื่อเข้ามาอยู่ในช่องนี้ อีกรอบหนึ่ง ดึงด้ายผ่าน ขึ้นแถวที่2นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยโซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งลงในโซ่5เนี่ย9หลักนะคะ ปลด2ปลด2ผ่านเลยค่ะ รวมทั้งโซ่ก็เป็น2แล้วนะคะ3 4 5 6 7 8 9 9แล้วก็โซ่4นะคะ1 2 3 4แล้วก็ทำไปทุกช่องเลยนะคะ จะจบแถวที่2แล้วนะคะ ก็โซ่4แล้วก็6 7มันจะปลดทีละ2ทีละ2นะคะ8 9ต้องเป็นโซ่4 1 2 3 4คราวนี้ดูนะคะเราขึ้นโซ่4ไว้ใช่ไหม1 2 3 4แล้วก็ทิ่มตรงโซ่4นะคะ ดึงผ่าน ดึงผ่านแล้วก็ดึงผ่าน ดึงลอดห่วงมาเลยนะคะ ลอดห่วงมาเลยค่ะ ลอดห่วง ได้ห่วงที่1ละ ลอดห่วงที่2ลอดห่วงที่2นะคะลอดห่วงที่3ย่าเคยบอกหลายครั้งแล้วการลอดห่วงตรงนี้เพื่อไม่ให้สันตรงนี้มันหนา ไปถึงห่วงที่5หรือหลักที่5นะคะก็ลอดมาทั้งหมดเลยนะคะนี่ได้แล้วตรงกลาง ตรงแถวสุดท้ายก็อย่าลืมโซ่1พันหัวเข็ม2ครั้งก็มาทำพัดลงใน ช่องโซ่ทุกช่องนะคะ ทีนี้อันนี้เราจะไม่ทำหลักอย่างเดียวเราจะทำปุ่มให้เขา ปุ่มแรกเราจะทำปุ่มพิเศษก็คือโซ่4เราต้องการปุ่มใหญ่โตมโหฬารปุ่มพิเศษมันจะต้องสวยพิเศษ ปุ่มที่2 2 3ธรรมดาธรรมดาของคุณย่าก็คือโซ่3การทำปุ่มใช้โซ่3 1 2 3 แล้วก็ทำปุ่ม ดึงผ่านเลยค่ะ ดึงผ่านได้2แล้วนะคะปุ่มที่3ก็อะไรคะปุ่มที่3ก็ธรรมดาอีกค่ะ ก็โซ่3 1 2 3ทำปุ่ม ต่อไปปุ่มที่4ปุ่มพิเศษ 1 4 7ของคุณย่าเป็นปุ่มพิเศษเพราะ3ปุ่มที่ว่าปุ่มพิเศษนี้มันจะเป็นปุ่มลอย โซ่4นะคะโซ่4ทำปุ่ม โซ่4ทำปุ่ม ทีนี้ได้4ปุ่มแล้วนะคะปุ่มที่5ก็ปุ่มธรรมดาปุ่มโซ่3แต่ว่าเรายังทำปุ่มไม่ได้เพราะเราจะต้องไปเชื่อมดอก นะคะไปเชื่อมดอกตัวอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นโซ่1ไว้ อันนี้ทำที่7หลักอันนี้เป็นดอกสมบูรณ์เลยเราจะทำให้ดูเป็นอันเดียวเพราะว่า ขึ้นต้นดอกแรกเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้นะคะ ขึ้นต้นดอกแรกเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ ดอกอื่นๆจะต้องทำมาแค่นี้ ทำมาแค่นี้นะคะทำมาแค่ นี้นะคะ ขึ้น หลักที่หลักเสาที่1เสาที่2เสาที่3เสาที่4พอเสาที่5นี้เราจะยังไม่ทำปุ่มเพราะเราจะเอาเราก็จะไปเข้าเชื่อมตรงนี้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุด จำไว้เลยนะคะถ้าเชื่อม เข้าดอกเนี่ย4ดอกเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด6จุดนะคะ